มาแล้วบุญเหลือทั้งควานมาเด้อ มารับขวัญ <laughs> อาปูนะคะ โดนผึ้งต่อยมา ครับผม สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้าง ควาญดีขึ้นแล้ว
ครับ ดีขึ้นแล้วครับ
โอ้ย เกือบแล้วเนาะ โดนผึ้งต่อยมา เกือบแล้ว เกือบแล้ว คุณแม่กลองทองนะคะ ขอบพระคุณจ้า คุณแม่จ๋า สาธุนะคะ สาธุ สาธุ ขอให้เราโชคดีทุกวันนะคะ ขายดีขายหมดทุกวัน บุญเหลือมาแล้วค่ะคุณแม่ สวัสดีทุกๆ ท่านนะคะ จ้า คุณแม่จ๋า เราต้องไปทุกวันอยู่แล้วเนาะ ยายคงรอเรา สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ มาป้อนบุญเหลือได้เลย มาเหลือกินกล้วยก่อนลูก สวัสดีครับ กินกล้วยลูกเรียนหมันมา ครับ ตรงมาลูกแล้ว
เอาเลย ครับ
พูด พูด
นี่ นี่เลย
แล้ว
นี่
ดูว่ามีอะไรอีก อุ้ย
อยากกินบ่ คือแอปเปิ้ลบ่
อยากกินแอปเปิ้ล อุ้ยตาย เดี๋ยวเพิ่งลูก เดี๋ยวแม่เข้ามา กินกล้วยไปก่อน อุ้ย
นี่
ตายแล้ว ไม่พอใจอะไรเนี่ย อุ้ย อร่อยไหม เอาแต่ใจ เป็นอะไรนะลูก งอน ดูสายตา
โอ้ย อะไรอยู่ โอ้ ครับ
ลำไย ลำไย
เจ้านาย เจ้านาย
ดูสายตาบุญเหลือ
เจ้านาย
ทำได้แล้ว ลำไย อยู่หน้าเลย
เจ้านาย เออ เล่นกลาง